คนที่มีผลรวม สี่สิบสี่ ถือว่าเป็นกลุ่มหมายเลขที่ให้คุณปานกลางค่ะ เป็นเลขที่สนับสนุนให้มีความรุ่งโรจน์ คนที่มีผลรวม สี่สิบสี่ เนี่ยจะเป็นคนที่พูดจาได้ดี ฝีปากดีนะคะ สื่อสารอะไรได้ดีทำให้คนประทับใจในคำพูดของเรานะคะ นอกจากนี้ยังมีความฉลาด ช่างคิด ช่างวางแผน เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความใจกล้านะคะ แต่ว่าก็จะมีลูกดื้อแบบหัวชนฝาไม่ฟังใครเหมือนกันนะคะจะมีผู้ใหญ่เนี่ยคอยให้การอุปถัมภ์ส่งเสริมสนับสนุน เป็นดวงที่มีวาสนาหนุนนำโดยทั่วไปนะคะ ก็ไม่ค่อยลำบากค่ะ ช่วงไหนที่แบบว่ามีอุปสรรคเขาก็จะผ่านพ้นไปได้ ส่วนที่ต้องระวังก็คือการที่เขาแบบดื้อนะคะ ความที่ลุ่มหลงอะไรมากเกินไป ก็จะทำให้ชีวิตเขาถดถอยหรือว่าเสื่อมบารมีลงได้นะคะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างใจอ่อนด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเลขปานกลางนะคะ ไม่ได้ถือว่าดีหรือว่าแย่นะคะ คู่เลขนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคู่เลขต่อไปใน อี พี หน้านะคะ